นำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเด่นขวัญหน้า TKP ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
TKP ครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อยู่ทางใต้ครับ
อยู่ที่ใต้จังหวัด
สงขลาอำเภอสะเดาครับ
อ๋อ ก็อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
เพื่อนพี่ๆในค่ายน้องๆสิบห้าครับ
พวกในค่ายเจอกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ สูงเท่าไหร่
สูงร้อยร้อยห้าสิบได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณ
ปล่อยสามแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเรา เพชรบ่วงแก้วเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ยังเลยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็มวยเดินครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามสไตล์เลยครับ
อ่าล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเสืองัวน้อยครับ
เปย์มั่ง
แพ้ครับแพ้คะแนน
พลาดไปอ๋อแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ขาดท้ายครับ
อ๋อมาขาดท้ายๆเวทกี่กิโลวันนั้น ประมาณ
สามสามสามสี่ครับ
สามสี่วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สามหกเลยครับ
สามหกเลยใหญ่ไปไหม หรือว่าเราโตขึ้นด้วย
โตขึ้นนิดนึงครับ
อืมก็เลยปล่อยมาสามหกเนาะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะแจ้งเกิดด้วย คุมมากี่กิโล
คุมมาสองเองครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เด็กสงขลาด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่แล้วครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ